หลุดแล้วนะนะ
เอาหลุดแล้วเลย
กดใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอนายายอามจังหวัด chanthaburi
นี่ครับ
ดูสวนทุเรียนสิคะ มังคุดทุเรียน
หาต้นทุเรียน
ใช้ autopilot นะคะความเร็ว สี่สิบห้า ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วก็เลื่อนปุ่มตรงนี้นะคะจาก สี่สิบห้า ก็จะเป็น สี่สิบแปด ห้าสิบ หกสิบ อ้าวลองดูเข้าโค้งนะคะ โค้งได้สวยค่ะ แต่ว่าใจไม่กล้าก็เลยต้องกลับมาเป็นโหมดได้แล้ว
In three hundred meters, turn right onto A eleven.
โอเค เราจะคลิกตรงนี้สองครั้งก็จะกลับมาเป็นโหมด Pilot นะคะ Autopilot ค่ะ
หมดทางสุดทาง